เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางทีมแชมป์เก่าอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับการแข่งขันซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ ก่อนท้ายที่สุดจะเป็นยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ที่สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้อย่างงดงามจากการทำประตูเบิกร่องของทางโคดี้กักโปและเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มายิงลูกจุดโทษในครึ่งเวลาหลังปิดกล่องให้กับทีมของเราเก็บสามคะแนนสุดสำคัญช่วยทีมนำห่างเป็นจ่าฝูงของตารางต่อไปโดยทิ้งห่างทางอาร์เซนอลและเชลซีไปไกลถึงเก้าคะแนนแล้วขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิ่งแล้วใหญ่มีคะแนนต่างกันไกลริบถึงสิบเอ็ดคะแนน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่แค่เพียงแค่ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่สุดยอดภายในทีมของเราเท่านั้นแต่รูปเกมที่ออกมาก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าในทุกกระบวนท่าเรียกได้ว่าสมควรที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้มาครองได้อย่างที่สุด นั่นทำให้หลังเกมนักข่าวมีการเข้าไปสอบถามตัวของทางโมซาลาห์เลยว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มของทีมในการแข่งขันเกมนี้ตั้งแต่นาทีแรกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นซึ่งเขาก็มาให้เครดิตกับแฟนบอลทั้งหลายที่มีส่วนสำคัญในการช่วยหนุนส่งทีม มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆเลยนะซาลาห์กล่าว แต่แฟนบอลของเราคอยสนับสนุนเรามาตั้งแต่การแข่งขันนาทีแรกเลยผมดีใจมากๆที่เราสามารถจะคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้มาครองได้เรารู้ดีว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองบุกมาเยือนเกมนี้ด้วยความหวังที่ว่าพวกเขาเองก็ต้องการชัยชนะกลับออกไปได้เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดมันเป็นเพราะการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมภายในทีมของเราที่ทำให้เราสามารถเล่นอีกหนึ่งเกมที่สุดยอดมาจนสามารถที่จะคว้าชัยชนะมาครองได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยความคิดเห็นของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของทางเวอร์กิลฟานไดปะกลังกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อในตอนนี้เราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าลิเวอร์พูลเร่งเครื่องและทำแต้มทิ้งห่างทีมอื่นไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับแล้ว แม้กระนั้นตัวของทางฟานไดเองก็ยังคงไม่ประมาทและไม่เหลิงกับผลการแข่งขันของทีมเราณเวลานี้แต่ในทิศทางตรงกันข้ามเขายังคงออกมากระตุ้นให้บรรดาเพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องรักษาสมาธิกับและฟอร์มการเล่นของเราต่อไปดังนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสไม่ใช่ตารางคะแนนหากแต่เป็นการแข่งขันในเกมที่อยู่ตรงหน้า เราต้องโฟกัสกับการแข่งขันนัดต่อไปนะ นั่นคือสิ่งเดียวที่เราสามารถจะทำได้ ฟานไดค์กล่าว มันไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยกับการแข่งขันในตอนนี้ของฤดูกาลที่เราจะมองถึงอนาคตไกลจนเกินไป เห็นได้ชัดว่าทุกคนย่อมจะอยากมาอยู่ในสถานะแบบเดียวกันกับที่เรายืนอยู่ในตอนนี้ ในตอนนี้เราสามารถนำคะแนนทิ้งห่างทีมแชมป์เก่าไปได้ไกลถึง สิบเอ็ด แต้มแล้ว แต่มันก็ยังมีอีกหลายอย่างและหลายสิ่งที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้ในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืน ต้องไม่ลืมว่าในตอนนี้เราเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานทีมของเราอยู่ด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เราจำเป็นจะต้องรับมือกับมันและบริหารจัดการสถานการณ์ให้ดี ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการดูกันไปทีละเกม และเราก็ต้องรักษาความใจเย็นของเราเข้าไว้ แต่แม้จะพูดอย่างนั้นในการลงเล่นเกมแบบนี้ เมื่อคุณสามารถจะคว้าชัยชนะมาครองได้ มันก็ย่อมจะเป็นความรู้สึกที่ดีอยู่เสมอ ในตอนนี้เราจะกลับไปฟื้นฟูสภาพร่างกายของเรา และเตรียมความพร้อมสำหรับการลงเล่นนัดต่อไป ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากในการต้องเป็นทีมเยือนไปเจอกับทางนิวคาสเซิล เมื่อฟังความคิดเห็นจากนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ดัชแมนของเรากันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลนอกจากจะเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้แล้ว ก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งจะคว้าชัยชนะเหนือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาได้ เรียกได้ว่าตลอดสองเกมหลังสุดนั้น เราสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือสองทีมที่ได้รับการยกย่องว่าเก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบัน การลงเล่นเจอกับเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น พวกเขาต่างก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ สล็อตกล่าว พวกเขามีผู้จัดการทีมที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการคว้าแชมป์แบบนับไม่ถ้วน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สวยงามเสมอที่คุณสามารถจะคว้าชัยชนะออกมาได้ในทั้งสองสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น แต่มันมีเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทีมเหล่านี้ถึงสามารถที่จะคว้าแชมป์มาครองได้มากมายขนาดนี้ มันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะต้องคว้าชัยชนะแค่หนึ่งหรือสองเกม แต่มันคือการที่พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ในทุกๆสามวันที่พวกเขาลงสนามไป ดังนั้นเมื่อเราได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมเหนือสองทีมดังกล่าวข้างต้น มันจึงทำให้เรามีความสุขอย่างมากที่สามารถคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาได้ แต่ข้อเท็จจริงก็คือเราเองก็เข้าใจสถานการณ์ดีว่าเราจำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จให้มากขึ้นกว่านี้ไปอีก ไม่ใช่แค่การเอาชนะมาได้หนึ่งหรือสองเกม แม้ว่าในสองทีมเหล่านั้นมันจะเป็นทีมระดับบิ๊กทีมก็ตาม เพราะต่อให้คุณสามารถที่จะคว้าชัยชนะในเกมเหล่านี้ได้ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณสามารถก้าวขึ้นไปคว้าตำแหน่งแชมป์ได้ในบั้นปลายเมื่อมันถึงตอนที่สิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะ เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเดินหน้าที่จะทำผลงานให้ได้แบบนี้ต่อเนื่องและต่อยอดผลงานดังกล่าวข้างต้น หลังจากฟังความคิดเห็นของผู้จัดการทีมของเราเองกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในรายของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือมือทองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อความพ่ายแพ้ต่อทีมของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาถึงเจ็ดเกมติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการและนั่นก็เป็นความปราชัยสี่นัดติดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอีกด้วย นี่ถือเป็นผลงานที่ย่ำแย่มากที่สุดนับตั้งแต่ที่กวาร์ดิโอลาหันมาจับงานเป็นผู้จัดการทีมเลยก็ว่าได้ และมันก็ทำให้บรรดาเดอะค็อปที่สนามแอนฟิลด์มีการร้องเพลงตะโกนโห่ร้องออกมาใส่กวาร์ดิโอลาเลยว่าเขาน่าจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะ เหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวกุนซือเลือดสเปนิชผู้นี้เพราะหากย้อนกลับไปในเกมที่พวกเขาโดนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์บุกไปถล่มคาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมถึงสี่ประตูต่อศูนย์เราก็ได้เห็นแฟนบอลของทางสเปอร์เองมีการร้องเพลงในลักษณะเดียวกันแบบนี้มาก่อนแล้ว นั่นทำให้หลังเกมกวาร์ดิโอลาเองออกมาโอดครวญเลยว่าใครๆต่างก็อยากจะเห็นเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งด้วยกันทั้งนั้นแต่ก็ยังไม่วายมีการเหน็บกลับมายังทางแฟนบอลลิเวอร์พูลของเราด้วยว่าไม่เห็นร้องเพลงอะไรแบบนี้เลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาตอนที่ทางซิตี้ยังครองความยิ่งใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่ ทุกสนามต่างก็อยากจะเห็นผมถูกปลดออกจากตำแหน่งด้วยซ้ำไปที่จริงแล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่ที่ไบรตันแล้วด้วยซ้ำกวาร์ดิโอลากล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ บางทีพวกเขาอาจจะคิดถูกก็ได้นะเมื่อมาพิจารณาจากผลการแข่งขันของเราในช่วงเวลานี้ แต่ผมไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้แม้กระทั่งกับที่สนามแอนฟิลด์พวกเขาไม่เคยทำมันเลยนะในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ยังไม่ทำมันด้วยซ้ำไปในตอนที่นำเราแค่หนึ่งลูก แต่พวกเขาถึงจะเริ่มร้องเพลงเหล่านั้นออกมาตอนที่ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ไปแล้ว บางทีพวกเขาน่าจะร้องเพลงอะไรพวกนี้ออกมาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไปนะ ผมไม่เคยคาดคิดเลยว่าผู้คนของทางลิเวอร์พูลจะทำเรื่องแบบนี้ด้วยแต่โอเคเอาละมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมและผมก็เข้าใจมันได้นะ ทีมของเราและทีมของพวกเขามีการต่อสู้ที่น่าเหลือเชื่อตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาและผมเองก็ให้ความเคารพในทีมของพวกเขาด้วย เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงประเด็นที่เขาถูกแฟนบอลในสนามหยอกล้อตามมาแบบไม่หยุดหย่อนดังกล่าวข้างต้นแล้วล่าสุดแม้แต่ทางสเตฟานออร์เตกาผู้รักษาประตูมือสองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวนี้ด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้ตัวของเขาเองก็ได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงให้กับทางยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์แทนที่ของทางเอเดซอนผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ช่วงหลังผลงาน drop ลงไปอย่างชัดเจนในช่วงที่ทีมของพวกเขาก็ฟอร์มตกลงไปแบบพร้อมเพรียงกันด้วย นั่นจึงทำให้ทางกวาเดียล่าเลือกที่จะให้โอกาสกับทางออเตกาสลับเปลี่ยนหมุนเวียนมาลงสนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นเกมสำคัญที่ต้องมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลดังกล่าว แต่แม้กระนั้นมันก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันใดๆได้แต่ตัวของทางออเตกาเองก็รู้สึกสำนึกบุญคุณที่ทางเจ้านายของเขาให้โอกาสเขาได้ลงเล่นในเกมนี้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาออกมาปกป้องทางกวาเดียล่าหลังจากได้เห็นทางแฟนบอลของลิเวอร์พูลตะโกนโห่ร้องเพลงว่าเขาน่าจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในช่วงเช้าวันถัดไปที่ซึ่งออเตกาก็ได้บอกเลยว่าเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์มันจะเป็นเช่นนี้ มันมีคนบอกกับผมมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่าบางทีสนามแห่งนี้มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดในสหราชอาณาจักรออเตกากล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี Radio Manchester ผมคิดว่าผู้จัดการทีมของเราตอบสนองกับเหตุการณ์ที่เขาต้องเผชิญได้ค่อนข้างจะดีเลยนะใช่เลยเขารับมือกับมันได้อย่างดีเยี่ยมมาก เมื่อฟังความคิดเห็นจากทางฝั่งคู่แข่งของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูทัศนะของทางอาร์เนอร์สล็อตต่อประเด็นดังกล่าวข้างต้นกันบ้างดีกว่า เพราะแม้ว่าในตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายจะเริ่มถาโถมเข้ามาใส่ตัวของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาว่าเขายังคงเป็นคนที่เหมาะสมจะนำพายอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เดินหน้าต่อไปหรือไม่อย่างไรกัน แต่แม้กระนั้นตัวของทางสล็อตก็ได้บอกเลยว่าเขากลับไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจอะไรทางกวาร์ดิโอลาเลยเพราะนายใหญ่เลือดสเปนิชเองไม่ใช่กุนซือระดับธรรมดาทั่วไปแต่เขาเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์การคว้าแชมป์มาแล้วอย่างโชกโชนดังนั้นตัวของเขาเองจึงรู้ดีที่สุดว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้อีกครั้งอย่างไรโดยไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความเห็นใจกับตัวเขา คุณจะรู้สึกเห็นใจหรือสงสารผู้จัดการทีมของทีมอื่นก็ต่อเมื่อพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆนะสล็อตกล่าว มันอาจจะเป็นกรณีที่พวกเขาพ่ายแพ้ลงไปหลายนัดติดต่อกันหรือต้องหล่นลงไปอยู่ท้ายตารางอะไรแบบนั้นแต่สำหรับตัวของเป๊ปแล้วเขาผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนเขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขามานักต่อนัก นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมแชมป์ลีกถึงยังไม่สามารถที่จะตัดสินได้ภายในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมปีที่แล้วผมก็คิดว่าทีมของเป๊ปเองก็เคยตามหลังอาร์เซนอลถึงแปดคะแนนในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นมันไม่มีใครจำเป็นจะต้องไปแสดงความสงสารกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาหรอกนะหากเป็นผู้จัดการทีมคนอื่นๆบางทีตัวของผมเองอาจจะเห็นใจพวกเขานะแต่มันไม่ใช่กับทางเป๊ปเพราะเขามีโอกาสที่จะพาทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้ ในสัปดาห์นี้ผมได้ดูการเล่นของทั้งทางอาร์เซนอลและเชลซีที่ลงสนามด้วยเหมือนกันพวกเขาต่างก็เป็นทีมที่สามารถจะเดินหน้าเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องไม่ได้ต่างไปจากทีมของเราเลย ดังนั้นเราจึงจะต้องไม่เหลิงกับผลการแข่งขันในการคว้าชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งหรือสองนัดเท่านั้น การเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดมาได้แค่หนึ่งหรือสองครั้งมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เราคว้าแชมป์ได้หรอกนะสิ่งสำคัญก็คือความสม่ำเสมอและการรักษาสภาพความฟิตของนักเตะเอาไว้เพื่อให้พวกเขาสามารถที่จะลงเล่นให้กับเราด้วยพลังงานที่มากล้นแบบนี้ต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับควันหลงของผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกันแต่เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกหลังระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของนักเตะคนหนึ่งเป็นการพิเศษนั่นก็คือในรายของทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเรานั่นเองที่เขาสามารถรับมือกับทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หนึ่งในศูนย์หน้าที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้ได้แบบอยู่หมัดและมันก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกณปัจจุบัน เวอร์กิลฟานไดทำให้ทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กลายมาเป็นอาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์เลยนะคาราเกอร์กล่าว นี่มันคือการพบกันระหว่างกองหน้าที่เก่งที่สุดและปะกหลังตัวกลางที่เก่งที่สุดดังนั้นที่จริงแล้วมันควรจะเป็นการต่อสู้ที่สุดยอดมากๆเลย แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่เราได้เห็นออกมาในการแข่งขันเกมนี้ก็คือมันกลายมาเป็นงานที่ง่ายมากๆสำหรับตัวของทางฟานไดนะ ผมรู้ดีว่าการที่ผมออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้มันอาจจะมีคนอื่นที่ออกมาบอกเลยว่าก็เพราะผมลำเอียงไปทางลิเวอร์พูลยังไงล่ะผมจึงพูดแบบนี้ออกมา ทำไมถึงไม่เอาจำนวนแชมป์มาเปรียบเทียบกันล่ะแต่ผมกลับมองว่าการกล่าวอ้างแบบนั้นมันเลื่อนลอยและไม่ได้สมเหตุสมผลใดๆเลยนะ คุณลองคิดดูนะว่าบรรดานักเตะที่เก่งที่สุดในตำแหน่งกองหลังในอดีตที่ผ่านมาพวกเขาก็เจอกองหน้าที่สร้างปัญหาให้กับพวกเขาได้มากมายหลายคนเหมือนกันแต่ลองกลับมาคิดดูสิว่ามันมีใครกันบ้างที่จะสามารถสร้างปัญหาให้กับทางเวอร์กิลฟานไดได้ เขาเพิ่งจะลงเล่นเผชิญหน้ากับทางคริยงเอ็มปาเป้และเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาหมาดๆในช่วงเวลาเพียงแค่สี่วันที่ผ่านมานะการลงเล่นกับพวกเขาเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เขากลับสามารถทำมันได้อย่างสบายเหมือนกับว่ายืนสูบบุหรี่ไปรับมือพวกเขาเหล่านั้นไปด้วยก็ได้ด้วยซ้ำไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่เหมือนว่าเขาจะยอมรับความเป็นจริงและยอมโยนผ้าขาวสำหรับโอกาสการลุ้นแชมป์ของพวกเขาไปแล้วด้วยซ้ำไปหลังจากในตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคะแนนตามหลังทางลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงของตารางไกลถึง สิบเอ็ด แต้มประกอบกับฟอร์มการเล่นในสนามเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนจึงทำให้ตัวของเป๊ปเองออกมาบอกเลยว่าทีมที่เหนือกว่าเป็นผู้คว้าชัยชนะในเกมนี้และมันก็มีโอกาสสูงมากที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในบั้นปลาย ทีมที่ดีที่สุดเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปครองได้นะ ในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีแรกเราแทบจะหยุดพวกเขาไม่อยู่เลย มันเป็นเกมที่ยากมากๆ กวาร์ดิโอลากล่าวให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ผมยินดีกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะ พวกเขาสมควรที่จะได้ชัยชนะในเกมนี้แล้ว เรายอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น และเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป เราไม่ได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นมา และแถมยังมาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บอีก แต่เรารู้เรื่องนั้นดี และเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เราพยายามที่จะต่อสู้กับพวกเขาแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสได้มากเพียงพอ เราขาดความเร็วในแผงมิดฟิลด์ไป แล้วทางลิเวอร์พูลเองก็มีความแข็งแกร่งอย่างมากในจังหวะการดวลกัน มันจึงทำให้เราทำได้ไม่ดีมากเพียงพอในการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก ซึ่งแตกต่างจากทีมของพวกเขา สิ่งที่เราทำได้ก็คือการยอมรับความเป็นจริงนะ และเราก็จะทำมันเช่นนั้น แต่ผมยังไม่เคยลืมสิ่งที่บรรดานักเตะของผมได้สร้างขึ้นมา ผมอยู่ที่นี่ในฐานะผู้จัดการทีม และผมก็ต้องออกมาปกป้องพวกเขาจากสิ่งที่พวกเขาทำมาในอดีต ยิ่งไปกว่านั้นก็คือผมยังคงต้องการอยู่กับทีม และผมก็จะโอบกอดพวกเขาเอาไว้ เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันให้ได้ ในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะต้องทำการตัดสินใจ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เหมือนว่าเขาจะยอมโยนผ้าขาวทิ้งไปแล้ว แต่ทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่ของเราเองกลับยังคงไม่ประมาทกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อถูกสอบถามถึงโอกาสการคว้าแชมป์ของทีมเราหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดแบบนี้ สล็อตก็ยังคงสงวนท่าทีและโฟกัสกับการคว้าชัยชนะในแต่ละเกมเหมือนเดิม ผมคิดว่าหากคุณต้องการจะคว้าแชมป์สักรายการ มันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแข่งขันนัดใดนัดหนึ่งเป็นการพิเศษหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถรักษาความคงเส้นคงวาและความสม่ำเสมอของคุณไปจนกระทั่งจบฤดูกาลได้หรือไม่ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องหันมาโฟกัส บางทีคุณก็อาจจะได้เห็นมันแล้วในเกมนี้ว่าเราเหลือกองหลังให้เลือกใช้งานเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะ ดังนั้นเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของนักเตะก็จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าการที่คุณจะคว้าแชมป์ได้นั้นหนทางมันยังคงอีกยาวไกล แล้วเราก็จะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกมากมายนับไม่ถ้วนที่รอคอยเราอยู่ข้างหน้า แต่แม้จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปด้อยค่าผลการแข่งขันของทีมเราในช่วงที่ผ่านมานะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เราสามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทีมเหล่านี้ได้ แล้วเราก็แสดงมันออกมาตามสไตล์การเล่นในแบบที่เราต้องการอีกด้วย นี่คือจุดที่เราจะต้องรักษามันต่อไป เราจะต้องโฟกัสกับการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าเราไปทีละเกม เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายสุดท้ายของเราให้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ